พามาดูเห็ดค่ะ นี่ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรนะคะ อยู่หน้าโรงรถค่ะ แล้วก็ข้างโรงรถอีกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ ส่วนเห็ดอันนี้คือไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไรนะคะ แม่บ้านก็เก็บเห็ดไม่เป็น เต็มไปหมดเลยค่ะ ข้างโรงรถ แล้วเห็ดนี้สวยมากเลยค่ะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ข้างโรงรถบ้านแม่บ้านเองค่ะ ตรงนี้ก็มีอีกค่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรนะคะ อือหือ เต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรกินได้หรือเปล่านะคะ แต่ดอกเขาสวยมากเลย